สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
เบ้านำครับ
มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันมื้อนี้ นายหูดำเพิ่นนั่นหยังก็ล่ะ อยากกินอาหารเมนูไทยๆ เนาะค่ะ แต่ว่าลาวเฮ็ดแซ่บๆ เด้อค่ะ นี่ ไข่ลูกเขยค่ะ แซ่บๆ เนาะ อันนี้ได้หมูมา มาผัดใส่ดอก อันนี้เขาเอิ้นหยังก็ล่ะ ดอกผักบัว ยังบ่พอค่ะ มึงดู ต้มจืดร้านนายหูดำเป็นต้มจืดที่แซ่บที่สุดเด้อพี่น้อง คือว่าแหละเนาะ เฮาเฮ็ดกินส่วนหน่อย ร้านขายเพิ่นน่ะแบบ สาวเฉิ่มบ่ได้อันนั้นเด้ค่ะ แต่ว่าคือว่านั่นล่ะ มันบ่แม่นรสชาติของเฮา จะไปตีเพิ่นก็บ่ได้ดอกล่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแกงจืดที่มันบ่จืดนะคะ มันแซ่บ เบิ่งแต่สีน้ำแล้วเด้อพี่น้อง บางร้านเธอรู้บ่เนาะ ที่เฮามากินน่ะ ใช้คำว่าบางร้านดีกว่า เพราะว่าให้เพิ่นปรับปรุงดีกว่า จืดจืด บ่มีรสชาติหยังเลยเด้อพี่น้อง อันนี้คือแกงจืด แต่ว่ามันบ่จืดเนี่ย แซ่บค่ะ แล้วก็ต้องข้าวสวยเนาะมื้อนี้ ข้าวสวย เบิ่งดูแมงลงนี่ ฮ้อนๆ เด้ หลานกินนี่เนี่ยค่ะ หลานกับพ่อกับแม่กิน หุงหม้อหนึ่ง นี่มักมากก้นหม้อ โอ้ ฉันก็กินข้าวหลายแท้ โอ้ อาสาว่าจะลดลงหน่อยนึง ส่ำนี้บัก
เออ พอ แล้วก็ตักใหม่
มาบัดนี้ค่ะ แซ่บๆ นำกัน มีแจ่วบองหน่อยนึงเนาะ มาเด้อค่ะ บัดนี้มากินข้าวกินน้ำ กินข้าวแลงนำกันค่ะ เมนูแซ่บๆ แบบมื้อนี้อาหารแบบ อิหยังกับเพิ่นเอิ้น อาหารภาคกลางแน่เด้อค่ะ แม่นบ่ อาหารไทยมื้อนี้ ไข่ลูกเขย ก็สิขาดบ่ได้ คันมีเมนูอาหารไทยก็ต้องมีผัดเนาะ แบบ ร้านขายกับข้าวพี่น้อง เว้าก็เว้าซะเนาะ จากให้บ้านเฮานะ มันจักจะได้หยังบ่บุ อีหลีเด้ ของมันแพง
ขายหน่อยก็บ่ได้หรอก ขายแพงก็บ่คนบ่ซื้อ
ขายหน่อยก็บ่ได้ ขายหลายก็ขายบ่หมด เจ้ากล้าเฮ็ดบ่ คือของสาวเฉิ่มกับแม่เฮ็ดแนวกินไปให้ขายจั่งซี้ เฮาไปเลาะ เฮายังรู้เลยเด้ว่าหมดรถนั่นเนาะ ครับ คันมื้อใดมื้อหนึ่งนายหูดำใส่สาวเสริมเฮ็ดแนวกินซุมนี้ให้กินเนี่ย เฮาก็สิได้กินอยู่เนาะ แต่ว่าก็สิเป็นรสชาติใดบุ <laughs> เฮ็ดบ่ถนัดก็คือบ่ถนัดเลยเด้พี่น้อง ให้สาวเสริมไปเฮ็ดแนวอาหารในไทยจั่งซี้เฮ็ดบ่ถนัด ต้มจืดนี่สิพอได้ซั่นน่ะ เนาะ
ได้เยอะเกิน
ต้มจืดสิได้อยู่ สาวเสริมก็สิใส่ผงปรุงรส รสดี เอ้ย ผงปรุงรส ซีอิ๊ว อาจสิหยอน้ำตาลหน่อยนึง เขาหยอปะ
หยอ น้ำซุปต้องหยอน้ำตาล
แกงจืดนี่ขาดอีหยังสิบ่เป็นแกงจืด
ขึ้นฉ่าย
แกงจืดตำลึงสิบ่ได้ปะ มันมีขึ้นฉ่าย ได้ปะ
ได้อยู่ เอาเลยเฮ็ดยังไงวะ
เห็ดหอมมาดอกเนี่ยฮะ ครับ หัวจะเริ่มหยิกขึ้นแล้วนี่ เฮ้ยจำได้บ่ฉันยืดเดือนเลย
อยู่ตัว
เนาะ หรือว่าฉันยืดก้อนเดือนตุลาน่ะ25 กันยาบ่ฉันว่าน่ะ
ประมาณนี้แหละกันยา
ต้องไปหางานมันเกิดลูกน้ำฝนเนาะ มือฉันยืดผมเนาะ แล้วไข่ลูกเคยเห็นจังไหนเหรอ
ต้มน้ำมันทอด
ต้มไข่แล้วมาทอด ทอดเป็นหน่วยเลย น้ำกระเกียวน้ำมะขามใส่อย่าง
ใส่แบบน้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บ
แล้วก็น้ำปลา น้ำปลายังไม่แซ่บ น้ำปลามันคือแซ่บ
ใส่น้ำปลาป่ะเนี่ย
น้ำซีอิ๊วรสพร้อม
บ้า ใส่น้ำปลาน้ำมะขาม
น้ำปลาปลาหมึกก็บ่แซ่บอีก บ่ฮือแซ่บ
พริกพะโล้บ่
ปลาฮือนะ
อ๋อน้ำปลาแท้
ครับ เพิ่นมาส่งกินหยัง
สิแม่นอยู่นำกันมาโดนเนาะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆซะ กินแกงจืดตั้งแต่ก็ คิดว่าร้านขายแกงจืดเนี่ยคือแบบของนายหูดำเนี่ยแซ่บสุดๆแล้ว เพราะว่าปกติก็ ถ้าบ่คิดอยากอีหลีก็บ่ค่อยได้ต้มจืดอยู่ละ ผัดของเทิงจืดก็สิแซ่บธรรมดาอยู่ ก็บ่มีแบบบ่มีอย่างที่พิเศษหลาย ไข่ลูกเขย ไข่พะโล้ อันนี้คือจะแบบว่ามักของนายหูดำเฮ็ดเลยอีหลี แล้ว ข้าวขาหมู
ขาหมูมันไก่
แต่ว่าบ่แม่นว่าร้านอื่นสู้บ่ได้พวกข้าวขาหมูข้าวมันไก่เนี่ย ก็แซ่บระดับแบบว่า ทอร้านดังๆเพิ่นขายอยู่ แล้วก็น้ำซุป นั่นเขาจะเฮ็ดแซ่บที่สุดแล้ว หรือว่าร้านอาหารบางหม่องเพิ่นตรวจอัน ผงชูรสบ่ล่ะนะเฮาก็บ่รู้ แล้วผัดพวกนี้เธอใส่ผงชูรสหลายบ่เนี่ย
อืม
บ่
อันนี้บ่ใส่แล้วเนี่ย อันนี้ใส่นี่ มันจะเป็นจังแงงหมดเลย อันนี้เฮ็ดตรงไหนให้ได้สามรสนะ
ขาดบ่ได้ที่สุดก็คือรสดีป่ะ
อืมมา
รสดีขนอเนาะ รสดีแน่ขนอแน่ จริงๆมื้อนี้อีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ คิดไว้นะ แต่ว่ามันหลายอย่างหลักกันเลยบ่กิน <laughs> ผัดกะเพราหน่อไม้ส้ม
อืมครับ
แล้วกะเพราหน่อไม้ส้มใส่หมูสามชั้น เอ๊ะ ซื้อกระดูกหมูนะมาแกง
แกง แกงเมี่ย
แต่หมอมี่ซื้อกระดูกหมูค่ะจะแซ่บนี่
อืม มาครับต้องกินครับ อ๋อ
ส่วนอันนี้แหละมันจะเต็มห้องแล้ว
อุ่นดิ อุ่นออก
อุ่นท้อง แต่ว่าหลังจากกินอิ่มแล้วอยากตำหุ่ง
ว่าเรามึงเข้ากิน
ว่าสิยำขนมจีนกินจากมือก็ยังไม่ได้เฮ็ดจากมือ ไปอยู่หนองป่าบ่ได้กินข้าวปุ้นเจ้าของโดนเลย ขายแตะป่า
ว่ามีเวลาผมเนี่ย
แม้กระทั่งตำมะฮุ่งนะพี่น้อง ก็ยังได้ซื้อนะ อิ่มแท้บัดนี้ แจ่วบองก็อยากขายอยากขาย แต่เพิ่นเฮาก็บ่มีอันคนงานอันหยังก็เขาเอิ้น
จำเลยของมันเว้ย
เพิ่นซาเพิ่นลือว่าแถวจังหวัดหนองคายเนี่ย
เดี๋ยว
ปลาแดกแซ่บ
โอ้
แต่ว่าเมืองป่าแท้ๆมันนะ สมยังคิดถึงว่าแบบ ทางเขื่อนลำปาวทางหยังแสนน่าจะปลาหลาย แต่บ่รู้ว่าเพิ่นจะแปรรูปหรืออิหยังบ่เนาะ เฮาก็บ่รู้ ขายผักมื้อนี้ได้240 240 บาท
พอได้คะแนนอยู่ครับ
ค่าน้ำบ่หลับค่าน้ำบ่ไหลเตี้ย
น้ำฟังน้ำฟัง
ตอนนี้อิ่มคักเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันได้กินหยังก็ บ่อยากให้กินให้มันเหลือ เอาเหลือสองอันมาจ้ะ
อืม แจ๋วครับ
ส่วนเสียนส่วนเสียนใส่กัน ไข่ลูกเขย
น้ำกินนะ
โอ้ มันยัง
แซ่บพี่น้อง เจียงดีครับ
แต่สิรู้สึกขาค่ะ
เรื่องที่น่าแซ่บของเขามันเบิด โอ้ อันนี้ถือว่าหมดนี่เม็ด
เอาเลยเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องโอ้ สุดพี่เลยเข่านะ พี่น้องเห็นสะเสริมตักจานเข่าบ่ค่ะเต็มจุกเต็มโจโก้เนาะค่ะนั่นละก็เฮ็ดงานไปหลายเขาก็กินหลายเป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง จังไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจสะเสริมในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สะเสริมหาพี่น้องเด้อค่ะ